เอาละสวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะฟิตเนสแล้วก็ยิมก็ปิดนะคะเมจิก็เลยอยากจะพามาออกกำลังกายแบบ outdoor ข้อดีของ outdoor ก็คือว่าอะไรทราบไหมคะมันก็จะทำให้เราเจอกับธรรมชาติ เจอกับแสงแดดสร้างวิตามินดี แล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อกระดูกของเราแข็งแรง แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันเราก็จะดีขึ้นถ้าเกิดว่าเราได้รับวิตามินดีด้วย ซึ่งเขาก็มีการวิจัยมาเรียบร้อยแล้วนะคะว่าถ้าเรามีวิตามินดีในร่างกายที่ดีเนี่ยมันจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเราได้ และภูมิคุ้มกันในมันก็หมายถึงหน้ากากที่ดีที่สุดที่ป้องกันตัวเราได้ดีกว่าวัคซีนก็คือภูมิคุ้มกันของเราเองนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเมจิก็จะมี session exercise ที่ทุกคนสามารถเพียงแค่มีดัมเบลคนละคู่เท่านั้นเองนะคะแล้วก็มีร่างกายของเราแค่นั้น และเซตนี้นะคะทุกคนสามารถที่จะไปออกกำลังกายที่ไหนก็ได้ ที่บ้านที่สวนหรือทุกที่ก็ได้เลยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะเมจิไม่ได้มาคนเดียว วันนี้เมจิมีหนุ่มหล่อจอมฟิตมาด้วยนะคะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เจครับ
สวัสดีค่ะน้องหนึ่งนะคะหนึ่งวรกรนะคะ
ครับผม
เอ๊ะ เราเป็นใครมาจากไหนเนาะอธิบายหน่อยสิไม่
ก็
อาจจะดูเหมือนดาราแต่ไม่ใช่นะ
<laughs> สมัยก่อนก็คือเป็นนักกีฬาเพาะกาย
อ่า
นะครับก็เป็นอดีตนักเพาะกายทีมชาติไทย
อ่าฮะนี่อันดับหนึ่งนะคะอันดับเขาเรียก
นะครับผม ครับ
World Champion เลยใช่
ครับก็ปี 2015 ก็คือได้เป็นแชมป์World Champion นะครับของ Bodybuilding นั่นเอง
อืมค่ะค่ะและแต่ส่วนประเทศไทยก็ได้ที่หนึ่งอยู่เป็นประจำจนชาวบ้านเขาเบื่อแล้วนะคะ
ครับผม ครับผม
<laughs> สุดท้ายออกหนึ่งพอเหอะให้คนอื่นเขาได้บ้าง
<laughs> ครับผมครับผม
<laughs> แต่ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างนอกจากเป็นโค้ชให้กับนักกีฬาเพาะกายแล้ว
ก็หลายอย่างครับก็เป็นนักวิ่ง
นักวิ่งด้วย
นักวิ่งนะครับแล้วก็เป็นนักมวยด้วย
อ่าฮะ
<laughs> นิดนึงก็คือช่วงนี้ก็ซ้อมมวย
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็เปิดฟิตเนสนะครับก็ฟิตสโตนอยู่ราม53
โอเคได้เลยก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากจะให้หนึ่ง
นะครับ
coaching สอนเกี่ยวกับเรื่องของร่างกาย
ครับผม
อยากจะมีหุ่นฟิตไป up IG คนนี้เขาจัดได้ทั้ง
อ้าว
nutrition และการออกกำลังกาย
ครับผมนะครับ
นะคะต้องครบเลยใช่ไหมครบวงจรเลยใช่ไหม
ครับผม เรียนเชิญได้เลยนะครับผม
เรียนเจิญฟรีป่ะคะ
อ้าวไม่ไม่ <laughs> เดี๋ยวเรามาตกลงราคากัน <laughs> โอเค
อ่ะโอเคได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม session วันนี้ก่อนแล้วกันนะ
ครับผม
วันนี้เราจะมีทั้ง warm up
ครับผม
แล้วเราก็จะมีดัมเบลเนาะดัมเบลเพียงแค่หนึ่งคู่เราสามารถ
อ่า
exercise ได้เลย แล้วก็
ใช่ครับผม
รวมถึงวันนี้เราจะมาสร้างเขาเรียกว่า cardio endurance กันนิดหนึ่งด้วยการสร้าง
อ่า
speed agility ละกัน
ครับผม
วันนี้นะคะ การ exercise ทั้งหมดนี้เนี่ยไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยากจนเกินไป เดี๋ยวเรามาทำตามกันเลยดีกว่าค่ะอ่ะพร้อมไหมพร้อม
พร้อมครับผมมา
อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่ม warm up กันเลยดีกว่า โอเค and lunge twist lunge twist นะคะ โอเค อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะบิดกระดูกสันหลังนะคะ แล้วก็มองไปที่มือของตัวเองนะคะ พยายามใช้การเคลื่อนไหวทุกๆส่วนด้วยกันนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาบิดขี้เกียจกันหน่อย โอเค ต่อไป side lunge นะคะ 4 3 2 1 side lunge ตอนนี้เราก็จะเริ่ม เรียกว่า increase heart rate ของเราด้วยการ hop เล็กน้อยนะคะกระตุ้นหัวใจของเราให้มันเริ่ม ขึ้นมานะคะเพราะว่า เราทั้ง stretching ด้วยแล้วเราก็ ต่อมา back lunge and turn squat ไปปึ๊บ and turn and come up back lunge set back lunge turn back lunge set ฝึกการเคลื่อนไหวด้วย fit ball นะคะ fit ball เราก็จะเพิ่ม ตัวเราไป ฝึกการหมุน ต่อมา sumo plank ค่ะ เราจะยืนด้วยท่าซูโม่ก่อนนะคะ ลงไปเซตด้วยขาซ้าย ขาซ้ายกลับมา and stand ซูโม่ขาขวา สลับกันไปเรื่อยๆ ซ้าย เปิดขากว้างๆค่ะ เยี่ยมมาก โอเคต่อมา cross lunge and location เราจะเริ่มข้างซ้ายก่อนนะคะ เราจะ cross and turn and cross and set ต่อไปข้างขวาค่ะ cross turn cross set cross turn and cross and cross and set ต่อมาท่าสุดท้ายค่ะ plank ไป plank นะคะเริ่มข้างซ้าย and one ยกมือซ้ายยืดไป change side โอเคยกมือขวา reach นะคะ and reach เปิดสะโพกเยอะๆเลยค่ะ reach เยี่ยมยอดมา แบะมือแบะมือค่ะ โอเค จบแล้วสำหรับนะคะ Dynamic Stretching แล้วก็บวกกับการ Warm Up ด้วย เดี๋ยวเรามาเข้า Main Session เลยนะคะ เตรียมหยิบดัมเบลขึ้นมาเลยค่ะ โอเค หลังจากที่เรา warm up กันเสร็จแล้วนะคะ เรามาเข้าสู่ main set กันเขาเรียกว่าเป็น part ของ body movement and strength นะคะ ซึ่งอุปกรณ์ที่แม่จีอยากจะให้ใช้นะคะสำหรับผู้หญิงผู้ชายนะควรจะต้องหาน้ำหนักที่เราสามารถที่จะทำ high rep ได้ถึงจำนวน ลองนับเลยว่าอุปกรณ์นี้เราสามารถทำได้ประมาณ 40 วินาทีอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ควรหนักไปแล้วก็ไม่ควรเบาจนเกินไปนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราจะเพิ่ม strength ก็คือตัวสาย mini band นะคะ ซึ่งถ้าเกิด beginner เราสามารถใช้สาย mini band ที่เบาหน่อยสีเหลือง แต่วันนี้ผู้ชายคนนี้เขาแข็งแรงเราเลยต้องให้เขาใช้สีแดงเป็นตัวหลักนะคะ ผู้ชายในไซส์ของหนึ่งนะคะสามารถใช้ดัมเบลอยู่ที่น้ำหนัก 8 กิโลสำหรับผู้หญิงเมจิแนะนำว่าถ้าเกิดว่าคนที่เป็น beginner อาจจะใช้ข้างละ 2 กิโล ลองดูว่าเราทำ 40 วินาทีเนี่ยเราได้มากที่สุดโดยที่เราไหว โดยที่ฟอร์มยังอยู่ครบนะคะ session exercise นี้นะคะเราจะใช้รวมทั้งหมด 10เขาเรียก 10 exercise ด้วยกัน Exercise แต่ละท่าเราจะใช้เวลา Exercise อยู่ที่ประมาณ 40 วินาที แล้วเราก็จะพักอยู่ที่ 20 วินาทีทำอย่างต่อเนื่องทั้งหมด 10 ท่านะคะ มันก็จะรวมกันเป็น 10 นาที แต่ว่าเมจิแนะนำว่าถ้าเราต้องการความ strength มากขึ้นเมจิขอให้ทำประมาณ 2-3 เซตด้วยกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นการจบ session exercise เดี๋ยวเรามาเริ่มท่าแรกกันเลยดีกว่าไหมคะน้องหนึ่ง
ได้เลยครับ
โอเคค่ะท่าแรกเราจะวางดัมเบลก่อนค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวกันเลย เราเริ่มที่ข้างซ้ายก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมตัว เราจะทำทั้งหมดนะคะ 15 เซตด้วยกัน ไป ไป step and set side set change side ค่ะปึ๊บปึ๊บถูกต้องค่ะ เราจะ cover กันไปเรื่อยๆ ถ้าเราต้องการความ intense นะคะ เพื่อนๆก็ hold hold ค้างไว้ตลอดเลย มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อของเราทำงาน แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ไหวก็สามารถยืด ยุบ ยืด ยุบนะคะ เพื่อเป็นการเขาเรียกว่า recover ได้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ โอเค ไปที่ plank ค่ะ นะคะเดี๋ยวเราจะ drill ท่าให้ดูก่อนท่า plank นะคะ เราก็จะ plank ในลักษณะอย่างนี้ปึ๊บ and turn โอเคอ่ะพักก่อนพักก่อน พักระหว่างเซตนะคะ ระหว่างพักระหว่างเซตแนะนำไม่ให้เอาโทรศัพท์มือถือมาดูนะคะ ขอให้ concentrate กับการ exercise นะคะ feeling คอยดูท่าต่อไปพร้อมแล้ว go ฮึบ and push ติดหน้าท้องเยอะๆฮึบ push เราจะใช้ แกนกลางลำตัว เยอะมากเลยนะคะ เราจะไม่รีบนะคะเพราะว่าเราจะเน้น ในเรื่องของ stretch กับ movement หายใจนะคะเมื่อกี้ได้ยินเสียงน้องหนึ่งหายใจดีมากเลยค่ะบางคนจะลืมหายใจนะคะ ลืมหายใจมันเริ่มหนัก and พอค่ะ เอาล่ะ ท่าต่อไป เราจะไปที่ step เลยค่ะไปเตรียมตัว step นะคะเดี๋ยวเราจะดูให้ดูก่อนนะคะเราจะ step ปุ๊บเราจะ hold เป็น shoulder press แล้ว press มาท่าเดิม step ปุ๊บ ขึ้นหรือใครอยากจะ mix ด้วย bicep ก็ได้นะคะ Let's go go ขึ้น จะเป็นซีรีส์ของ shoulder กับ leg อย่างเดียวนะคะน้องค่ะ หัวไหล่พวกเราจะได้ปวดปวดทรมานกันเลยทีเดียวนะคะ งานนี้หนึ่งถนัดแหละใช้เวทเนี่ยใช้เนี่ยนั่นใช้เวทในงานของเขา หรือวันนี้ก็ท่าหนึ่งมาเต้นบ้างดีไหมคะ And โอเคค่ะ cross sumo hop ค่ะ โอเคค่ะ วางแบบนี้นะฮะ เราจะ cross hop แล้วก็ sumo แล้วก็ hop แล้วก็ cross sumo แล้วก็ hop นะฮะ โอเคเราจะเริ่ม cross กันที่ข้างซ้ายก่อน โอเค recover 5 วินาทีเตรียมตัว go ไปดูจังหวะกัน40 วินาที พยายามให้หนังยางนะคะคงการ resist ไว้ตลอด เราจะเริ่ม กระตุ้น heart rate ของเรานะคะ และการ resist หนังยางเราจะได้เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อข้างบน แก้มก้น แก้มก้นภาษา anatomy เลยนะ
เรียนไม่ขึ้นมา
gluteus medius หรือ gluteus maximus เราไล่ทั้งสองอันเลย โอเคต่อมา หยิบดัมเบลขึ้นมาหนึ่งข้างค่ะ เราจะเริ่ม เหวี่ยง ไปทางซ้ายและเหวี่ยงไปทางขวา คงให้แบด resist ไว้อยู่ตลอดแบบนี้นะคะเราจะ feel momentum ของกล้ามเนื้อในส่วนนี้นะคะ โอเค5วินาที go ปึ๊บ feel ปึ๊บ เราจะรู้สึกถึง power ที่มันมีโมเมนตัมกับ feel ที่กล้ามเนื้อของเรามันเกิดการ resist นะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ เราจะรู้สึกถึง core body ของเรานะคะ เกิดแรงโมเมนตัม พยายามล็อกเพื่อนๆพยายามล็อกกระดูกสันหลังไว้นะฮะพยายามอย่าแอนเอล ถ้าแอนเอลเดี๋ยวแรงกดมันจะไปที่บั้นเอว โอเค ต่อมา kick through ค่ะเราจะเริ่มที่ plank นะคะหนังยางยังคงอยู่ นะคะ เราจะ kick through แบบนี้แล้วเราก็บิดสะโพก ต่อเนื่อง แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ หนึ่งกำลังจะทะเลาะกับดัมเบลอยู่ใช่ไหมคะ นะคะ อ่ะโอเค5วินาที เราจะเริ่มทางซ้ายก่อนเนาะ โอเค go ไป ถ้าใครอยากจะ challenge นะคะ core body แข็งแรงก็ยกขา ขึ้นมา แต่ถ้าใครยังยกไม่ไหว สามารถ ใช้เท้าแตะ นะคะ หรือว่ายกไหวก็ ดันขึ้นมา เหงื่อเริ่มมาแล้ว จับกระดูกสันหลัง โรค เราจะใช้ ความรู้สึก ในการเคลื่อนที่ เราจะไม่รีบ5วินาที โอเค เยี่ยมมากเลยค่ะ ต่อมาหยิบดัมเบล เราจะ lunge นะคะเราจะ hold press อย่างนี้และเดิน press and set วู้ เหงื่อมาแล้ว นี่แค่เซตแรกเองนะคะคุณผู้ชมคะ5วินาทีเราเริ่มทางซ้ายก่อนไปถ้าเราเริ่มนะคะ lunge เดินปึ๊บ and set lunge เรื่อยๆเลยค่ะ40พยายาม feel กระดูกสันหลัง โอเค เยี่ยมมากค่ะ ต่อมาเราไปที่ นี่เลย Spider นะคะ ท่า Spider Man เอาเส้นสัญญาณที่ดีเธอมันกลิ้งกับมือนะคะเราจะ push up นะคะ push up ตามสไตล์ของตัวเอง push up แล้วเราก็ resist band อย่างนี้ก็ได้ค่ะ การแบนกระเด็นขึ้นมา ก็ resist push up สู้ ไป Push up นี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะคะเนี่ย โอเค ต่อมา walk cross ค่ะ เราจะ วิ่งไปที่บันได ด้วยความเร็ว โอเค เราจะหันหน้าทางนี้นะคะน้องหนึ่งเรียงแถวเลย เราจะ cross นะคะ cross ขึ้นและ cross ลงเสมอเลย cross ลง เราจะใช้ด้านข้างนะคะ ในการ turn หันด้านหน้าไป cross ขวา เราไม่หันหน้า ต่อมาทางซ้ายค่ะไป หันมาทางซ้าย เรื่อย ทางขวา ไป ทางซ้าย ทางซ้าย สุดท้าย มา ท่าต่อไป โอเค น้ำ animal flow โอเค เราอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวนั่งอยู่ข้างหน้าก็ได้เราจะเฉียงกัน เราจะ turn นะคะแล้วเราจะ กดสะโพก แล้ว back แขนซ้าย ไป ฮึบ ดันสะโพก down push แขนซ้าย push ช้าๆ flow นะคะ ตอนนี้เราจะเน้นในเรื่องของ ความสวยงาม ความสวยงาม การยืดยุบ เยี่ยมค่ะ กดสะโพกนะคะท่านี้ใช้เส้นสะโพกด้านหน้าตึงจะช่วยได้เยอะเลยค่ะ การสร้าง movement แบบ เขาเรียกว่า animal flow
5 4 3 2 1
โอเค
สุดยอดสุดยอด
จบแล้วค่ะ
เหนื่อย
เซตที่1นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เซตที่2ค่ะ โอเค session ต่อไปนะเราเรียกว่าเป็น Speed Agility นะคะ เราจะไม่ได้ใช้ strength ละ เราจะมาใช้ความเร็วเพื่อ increase heart rate ให้สูงขึ้น แล้วก็สร้าง movement ของการเคลื่อนไหวร่างกาย ให้เร็วแล้วก็เป็นการปลุกระบบประสาทของกล้ามเนื้อของเราให้มันตื่นตัวด้วยนะคะ เพราะว่าการที่เราใช้ weight เราจะใช้น้ำหนัก แต่ว่าการเคลื่อนไหวของเราเนี่ยด้วยโครงสร้างอาจจะทำให้เราเคลื่อนไหวได้ไม่มาก แต่ถ้าเมื่อไหร่เราไม่มี weight เราจะต้องฝึกในการเคลื่อนไหวแบบเร็วๆ แล้วมันผลพลอยได้ก็คือมันก็จะทำให้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเขาเรียกว่ามีการแคล่วคล่องว่องไวมากขึ้นด้วยนะคะอ่ะโอเคท่านี้นะคะเราจะใช้ทั้งหมด 40 วินาที แล้วเราก็จะพัก 20 แล้วเราจะต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ไม่พร้อมไหมเดิม
พร้อมครับมา
แหมวันนี้มาโชว์เรตติ้งให้สาวๆหน่อย 4 3 2 1 burpee 4 4 3 2 1 burpee ไปใช่ 1 2 3 4 burpee ไปถ้าใครอยากจะ add push up ด้วยก็ได้นะคะ ไป go push up 2 4 push up 4 ไป keep going
5
สุดยอด side step นะคะ เราจะครับ one two เดี๋ยวนะ one two three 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 ยกยกยก เยี่ยมมากค่ะ เราก็ฝึกกัน นี่เลย ฝึกเหมือนกันแทงเข่าแทง เข่าตีเข่า ตีเข่า เริ่มตีเข่าเริ่มตีเข่า ตีเข่าอีกซัดให้ตาย โอเค ต่อมานะคะ 10 1 2 3 4 5 10 and side line 1 2 3 4 5 6 and side line Recover ค่ะ 1 2 3 4 5 10 go 1 2 3 4 5 10 1 2 3 4 5 6 1 5 2 เรารักษาความเร็วแบบต่อเนื่องนะคะ Side line 2 3 4 5 10 5 10 1 2 3 4 5 10 1 2 3 4 5 10 แหม รักเยอะจริง โอเค Forward run fast มาเลยค่ะเราถอยเลย เราจะวิ่ง วิ่งให้เร็วที่สุดแล้วถอยมานะคะ แอน ลุกกันเลย ถอย and go ถอย and go ไปถอยไปถอยไป ถอยถอย ลึกๆค่ะ go And recover พักค่ะ ท่าเบสบอล แดดดีกว่า เราจะเหวี่ยงเบสบอลแล้วเก็บลูกด้วยซูโม่ แล้วกลับมาเหวี่ยงข้างหนึ่ง recover ไป ซูโม่ ถอย เช็ดซ้าย ซูโม่ ฮก ช ฮก ไปค่ะ Keep going เรื่อยๆ เป็นไงคะหัวใจ
heart rate
โซนอะไรดีคะวันนี้
น่าจะสดหาได้
โซน5แล้วนะคะ นี่แหละค่ะ เราจะพูดไปหายใจไปเห็นไหมเอ่ย อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการสร้าง Speed Agility นะคะ จะสังเกตนะคะว่าการที่เราจะเช็คว่า heart rate ของเราเนี่ย ไปในระดับ intense ขนาดไหนนะคะ ให้สังเกตว่าเวลาตอนนี้ พอเวลาเราหยุด exercise เราสังเกตไหมเอ่ย เราจะเริ่มเขาเรียกว่า พูดทีงับลมทีนะคะเขาเรียกว่าเนี้ย เป็นจุด intense ของแต่ละคน ซึ่งบางทีเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะบางคนถ้าไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่ เราจะรู้สึกว่าหัวใจมันอาจจะอยู่แค่โซน2แต่เรารู้สึกหอบ ตอนนั้นก็ถือว่าตรงนี้เป็นจุด intense ของตัวเอง เดี๋ยวมาฟังเสียงหนึ่งบ้างดีกว่าค่ะ
ครับผม
หนึ่งค่ะ งับลมหายใจพูดไปด้วย
ครับผมก็เหนื่อยครับวันนี้นะครับเหนื่อยครับ
ใช่ใช่
เหงื่อแตกเลยครับปกติเป็นคนวิ่งอยู่แล้วนะครับ มาเขาเรียกฮะมา workout วันนี้ก็ รู้สึกเหนื่อยเหมือนแบบได้วิ่งแบบ วิ่งลงคอร์ต
วิ่งลงคอร์ต
นะ นะก็
แล้วรู้สึกสนุกไหมคะกับจริงๆแล้วเราหนึ่งก็เคยฝึกแบบนี้มาก่อนแต่หายไปนานเนาะ
ใช่ครับหลังๆก็จะไป weight กับมวยซะเยอะนะครับ
อ่าฮะ
แต่ก็จะมีอะไรที่คล้ายๆกันก็คืออย่างมวยเนี่ยก็คือจะแบบ จะเขาเรียกว่า speed นะครับ speed พัก
อ่าฮะ
speed พักคล้ายๆอย่างนี้
อย่าฮะค่ะ
นั่นเองครับผม
โอเค เยี่ยมเลยค่ะ อันนี้แหละค่ะคือการ exercise ซึ่งความเป็นจริงแล้วนะคะเมจิอยากจะแนะนำให้กับทุกคนลองทำเซตนี้นะคะ เราเริ่ม start ด้วยการ warm up ก่อน 3 นาทีนะคะ แล้วก็เข้าสู่ strength movement นะคะ 10 ท่าทั้งหมด 10 นาทีเมจิแนะนำให้ทำถ้าเกิด beginner ทำหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ต่อด้วย speed agility อีก 5 ท่า แล้วหลังจากนั้นก็วนแบบนี้ไปเรื่อยๆ 2 เซต หรือถ้าเกิดว่าใครเป็น athlete นะคะต้องการจะถึง 3 หรือ 4 เซต เพื่อฝึกความทนทานของกล้ามเนื้อร่างกาย แล้วก็ฝึกความทนทานของกล้ามเนื้อหัวใจ สามารถทำได้ต่อเนื่องถึง 4 แต่ beginner นะคะทำที่ 1 นะคะระดับกลางทำที่ 2 ระดับโซน athlete 3ถึง4ค่ะ วันนี้ขอบใจน้องหนึ่งมาก ๆ เลยโอ้โหเราคบกันไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ฝากน้องหนึ่งนะคะยิมที่ไหนเอ่ย
ครับผมก็ตามกันได้นะครับที่ ฟิตโซนยิมนะครับ ตอนนี้ยังปิดอยู่นะ
ปิดอยู่หนึ่งก็เลยมาโชว์กล้ามเป็นสาวที่นี่
ที่นี่ นั่นเองนะครับก็แล้วก็นะครับติดตามเพจได้ที่ I am วรกรนะครับเพจ I am วรกรเดี๋ยวจะเอาคลิปพี่เมจิไปลงด้วย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ที่ Instagram ก็นะครับวรกร1นะครับ WORAKORN แล้วก็เลข1นะครับผม
อ่าฮะโอเคค่ะ วันนี้นะคะก็น้องหนึ่งก็รับ train ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยเนาะถ้าผู้ชายอยากมีหุ่นแบบนายแบบ ผู้หญิงอยากจะมีหุ่นแบบ fitness model ก็ไปปรึกษาหนึ่งได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาหนึ่งมาเต้นระบำกับพี่บ้างดีกว่า <laughs> อันนี้ตาย ตายแน่นอน โอเคสำหรับวันนี้นะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ